การเข้าตัวบายศรียกยอ เตรียมตัวแม่และตัวลูกโดยการตัดชายด้านล่างให้ตรง เริ่มเข้าตัวบายศรี โดยวางตัวลูกไว้ด้านหน้าตัวแม่บายศรี ในการฝึกหัดใหม่อาจต้องเย็บติดตัวลูกไว้กับตัวแม่ก่อน วางผ้านุ่งไว้ด้านหลังตัวแม่ ให้เสมอสันทบ ยกยอชั้นสุดท้ายของตัวแม่ พับริมใบตองด้านขวาลง 45 องศา แล้วยกขึ้น นิ้วชี้อยู่ใต้สันทบ นิ้วหัวแม่มืออยู่บนสันทบ ยกขึ้นทับตัวลูก เบี่ยงไปทางซ้าย ดึงนิ้วชี้ออก นิ้วโป้งกดสันทบลง ทำด้านซ้ายเช่นเดียวกัน ด้านข้างจะเป็นร่องบุ๋ม เย็บติดโดยเย็บในแนวตั้ง2ครั้ง ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เพื่อความสะดวกในการเย็บให้กางเครื่องเย็บออก ชั้นที่2 วางตัวลูก ให้สันทบชั้นสุดท้ายของตัวลูกชั้นที่1และชั้นที่2เรียงต่อเนื่องกัน แล้วนุ่งผ้าด้วยวิธีการเช่นเดียวกันคือ วางผ้านุ่งให้เสมอสันทบชั้นก่อนหน้า แล้วเข้าตัวหรือนุ่งผ้าด้วยวิธีการยกยอ การเข้าตัวบายศรีแบบยกยอนี้ ให้ทำอย่างเบามือ ไม่ควรดึงตึงมากเพราะว่าจะทำให้บิดเบี้ยว และใบตองฉีกขาดได้ง่าย ลายของยกยอจะเป็นลักษณะไขว้กันอยู่ด้านหน้าตัวลูกบายศรี ชั้นที่3และชั้นถัดไป เข้าตัวบายศรีด้วยวิธีการยกยอ ไปจนครบตามจำนวนชั้นที่กำหนดหรือต้องการ
กลม เกศเจ้าหอมลอยลม หอมเอื้อนชวนชม เก็บเอาไว้บูชา ยามเมื่อทุกข์ใจ อย่าคาย ยามเมื่อสายเจ้าอย่าคลา อยู่ที่ไหนจงมา รับได้ชัยยามาคล้องผ้าแพรกับเจ้า อย่า เพลิดเพลินมาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย อยู่แดนดินใด หรือฟ้าฝากไกล ขอให้มาเฮือนเฮา จงอย่าคิดอะไรสู่เก่า ขออย่าเว้าขวัญเจ้าจะตรม หยาดน้ำค้างพลางพรม ขวัญเจ้าอย่าเพลินชมป่าเขาลำเนาไพร เชิญ
เข้าตัวบายศรีจนครบตามจำนวนชั้นที่กำหนดแล้ว พับใบตองเป็นรูปสามเหลี่ยมชายธง นำไปปิดไว้ด้านหน้าของชั้นสุดท้าย
ข้าน้อย
พับชายสองข้างตลบไปด้านหลัง
พวงมาลัยมา
พับริมใบตองส่วนที่เกินเข้าไว้ด้านใน แล้วเย็บติดทั้งทางด้านหน้าและด้านหลัง ตัดชายใบตองส่วนเกินด้านล่างออก จะได้ตัวบายศรียกยอที่มีลักษณะเป็นริ้วร่องยกอย่างสวยงาม ด้านหลังตัวบายศรีมีลักษณะเป็นโค้งแอ่นอย่างสวยงามโดยไม่ต้องใช้ลวดดัด